ในระยะนี้เราเริ่มผ่อนปรนทุกกิจการหมดแล้วนะคะ ก็คิดว่าทุกท่านเริ่มกลับมาดำเนินชีวิตใกล้เคียงกับปกติมากที่สุด แต่อย่างไรก็ตามโดยสถานการณ์นะคะ เราก็ยังคงต้องดูแลตัวเราเองและคนรอบข้างเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมาตรการหลักมาตรการสำคัญที่ทางด้านสาธารณสุขนำเสนอนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสวมหน้ากากผ้าตลอดเวลา โดยเฉพาะการออกไปอยู่ในที่ชุมชนนะคะ การล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็ระมัดระวังตัวเราเองให้มีการเว้นระยะห่างจากคนอื่น ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรเข้าไปในพื้นที่ที่มีความแออัดนะคะ สิ่งเหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับตัวเราเองนะคะ ก็อยากเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ ในโอกาสนี้แม้ว่าชีวิตของเราอาจจะมีบางส่วนที่ต้องปรับไปบ้าง แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่เป็นประโยชน์กับตัวท่านเองอย่างมาก และที่สำคัญยังทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่ปลอดจากโรคด้วยค่ะ